สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะขี่ Honda Wave นะครับขี่มอเตอร์ไซค์เวฟคันนี้นะครับไปที่วังกลางฮุงนะครับจะไปดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับจาก จี พี เอส ครับบ่ายสามเราจะออกเดินทางไปประมาณอ่ายี่สิบเก้านาทีทุกคนถึง ระยะทางก็ประมาณจากตัวเมืองยี่สิบสองกิโล โอเคทุกคนได้ออกเดินทางกันครับ โอเคทุกคนออกเดินทางกันครับผม ไปวังกลางฮุงกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวจอดซื้อน้ำกันก่อนเนาะ เดี๋ยวซื้อน้ำสักขวดก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปกินกันแวะจอดเซเว่นก่อนแป๊บเดียวนี่ทุกคนได้น้ำมาแล้ว เดี๋ยวจะเติมน้ำกันก่อนดีกว่า ต้องขับอีกประมาณสิบกิโล จัดไป เติมน้ำเสร็จแล้วออกเดินทางกันต่อครับทุกคน ไปกันเลยโอ้รถติดอะไรวะ ติดโคตรยาวเลยทุกคน มีด่านหรือเปล่าอ๋อเขาทำถนนใหม่เขาทำถนนใหม่ทุกคนตรงนี้ รถติดโคตรไกลเลยทุกคนตอนนี้ก็ออกมาได้แล้วนะครับ ติดโคตรยาวอะ โอเคมุ่งหน้าต่อวังกลางฮุงทุกคนไป ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงทางเข้าแล้วนะครับผมทางเข้าอ่า ไปทางวังกะพุงนะทุกคนเนี่ย จะเป็นคอยเลยนะอีกประมาณอีกเจ็ดนาทีก็ถึงทุกคน อ้าว ใกล้ถึงแล้ว โอเคครับทุกคนลุยไปกันต่อเลย เลี้ยวขวานี่ก็ถึงแล้วนะทุกคนวังกลางหุงนะ นี่
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา
ว้าวทุกคนถึงแล้ว ทางโคตรชันนะ วังกลางหุง
เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
วังกลางหุงแม่นี่ ถึงแล้วทุกคนวังกลางหุง <laughs> นี่ก็มี พี่เขามานั่งตกเบ็ดด้วยนะทุกคน โอ้ทำไมมันชันจังเลยวะ
กลับ
บรรยากาศเงียบสงบมาก นี่วังกลางหุง ถึงแล้วครับทุกคนวังกลางหุง วันนี้ก็ยังไม่ทันมีใครมาเลยนะทุกคน บรรยากาศโคตรดีมีแต่พี่เข้ามาตกเบ็ดนะ นี่ แต่จากตัวเมืองมาก็ยี่สิบสองกิโลนะทุกคน เออโอเคเรานั่งชิวๆกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไปถามพี่เขาดูนะครับ อ่าวันเสาร์อาทิตย์คนหลายครับนี่อยู่นี่ หลายน้อยยังมาแรงมาพ้นมา ประมาณจักโมงครับ
ยามเว็นสิเงียบนี่ล่ะคือว่าช่วง เวลาสี่โมงนี่ล่ะค่ะสิลงมา
สี่โมงแรงนะครับ
ค่ะ
กางเต็นท์เพิ่นคิดยังไงครับนี่
ค่าเต็นท์บ่ได้คิดค่ะ
อ๋อ
ค่ะบ่ได้คิดค่าเต็นท์แล้วแต่สิหามากางนอนเอง
ครับ
แต่ว่าสิเสียแต่ค่าไฟ
คันคันใส่ไฟกับเสียค่าไฟนะครับ
แม่นค่ะ เสียค่าไฟแล้วแต่ว่าเราสิทั้งคืนหรือชั่วคราวแบบใด
อืม อืม ครับ สมมุติเรานั่งจั่งซี้นั่งโต๊ะจั่งซี้ก็ได้เสียเงินบ่ครับหรือบ่ได้เสียเสียเนาะนั่งโต๊ะ
เสียค่ะเสียค่าโต๊ะ
เสียค่าโต๊ะเป็นโต๊ะจักบาทครับ
ค่ะ พร้อมไฟ แล้วแต่ว่าเรานั่งโดน
โอ้โต๊ะพร้อมไฟ
นั่งโดน นั่งช้า นั่งโดนปานใด ส่ำใดเขาก็สิคิดตามนั้นนะค่ะ
ครับ อืม ชั่วโมงละจั่งซี้แม่นบ่ครับหรือจั่งใด
แม่นค่ะ บ่ได้เป็นชั่วโมงแบบว่า
สมมุตินั่งชั่วโมงหนึ่งอะจักบาทครับ
สมมุติว่าถ้าเรานั่งซื่อซื่อนี่มันก็ทั้งคืนนั่นไฟก็คิดสองร้อย
ครับ อ๋อ ก็คืนไฟสองร้อย
แม่นไฟทั้งคืนสองร้อยแล้วก็ห้องน้ำห้าบาทตามป้าย
อาบน้ำก็สิบบาทบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ก็ตามนั้น แต่ว่าถ้า
ครับ
ถ้า ถ้า ถ้ามานั่งเนาะใช้ไฟโต๊ะอาจจะฟรี
อืม
เพราะว่าคิดค่าไฟแล้ว
ครับ
อั่น ช่วงนี้นี่มันจะเงียบ จะ จะมีคนแต่ช่วงตอนแลงสี่โมงลงไป
ตอนแลง
ตอนคนจะเริ่มมา
อ๋อ คนจะมาช่วงประมาณสี่โมงแลงเป็นต้นไปนะครับอ๋อ
แม่น
นี่คือยามมื้อแลงมาเต็มเบิดเลยบ่พี่
แม่นค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ช่วงเทศกาลนี่มันจะลงมาจอดรถนี่บ่ได้ คือเทศกาลปีใหม่ ลอยกระทง หรืออิหยังนี่ เทศกาลที่สำคัญนี่ คือรถนี่จะจอดข้างบนจะลงมาบ่ได้เพราะว่ามันเต็มเบิด
อ๋อเขาบ่ให้จอดด้านล่างแม่นบ่ครับ เพราะว่า
จอดอยู่ แต่ว่าเขาจะ
อ๋อ
คนที่เขามาก่อนน่ะมันจะเต็ม
ครับ
บัดคนมาทีหลังนี่ก็สิลงบ่ได้ ก็สิจอดรถพู้นล่ะข้างบนลงมา
สรุปว่าค่า ค่า ค่ากางเต็นท์บ่ บ่ได้
บ่ได้คิดค่ะค่ะ
บ่ได้คิดคันผู้ใดใช้ไฟกับนั่งโต๊ะนี่จั่งคิดรวมในค่าไฟ
ฟรี แม่นค่ะ แม่นค่ะแล้วก็เข้าห้องน้ำนี่จะต่างหาก
อ๋อโอเคครับ ก็ต่างหากครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีกับพงกับข้าวครับยามมื้อแลง
แต่ว่ากับข้าวนี่เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่เดะ บ่ต้อง <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่ราคาก็บ่ได้แพงหยัง
<laughs> ครับ กับข้าวก็ ครับ ก็ปกตินะครับสี่สิบห้าสิบนะครับอ๋อ
แม่นค่ะ ก็บ่ได้แพงหยัง
อา
อากาศก็พื้นบ้าน
ครับ ทุกคนก็มาเที่ยวก็ไม่ต้องเอาข้าวมาครับ
ธรรมชาติ
ที่นี่มีขายนะครับมีทุกอย่างนะครับ
มีกับข้าวขายมีห้องน้ำเรียบร้อยเขาเจ้า
อ่ามีห้องน้ำด้วยเออครับทุกคน
อาหารก็บ่ได้แพงอิหยังคือข้าวผัดจานใหญ่ร้อยหนึ่ง
ครับ อา อา
หรือแต่สามคนสี่คนก็มันก็ต้องเพิ่มขึ้นตามจำนวนคน
ครับ โอ้ เข้าใจตรงกันนะครับ มาก็มาสามารถมากางเต็นท์ได้ครับ มีไฟค่าไฟค่านี่ก็ให้พี่เขาคิดครับ นะครับผม ห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำธรรมดาห้าบาท แต่เวลาอาบน้ำสิบบาททุกคน สามารถมากางเต็นท์ได้ฟรีนะครับผม เลือกเลยอยากกางตรงไหนก็กางได้นะครับผม ไม่เสียตังค์นะครับ วังกางฮุ่งนั่นเองนะครับ คนจะเยอะประมาณช่วงประมาณ นี่แหละเรื่องประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะคนจะเริ่มมาแล้วพี่เขาบอกนะครับผม จะมาเยอะเสาร์อาทิตย์นะครับผม เพราะมันเป็นวันหยุดพักผ่อนไงทุกคน มาสามารถก็มาแบบเอาอะไรมาปิ้งย่างกันกินได้เหมือนกันนะครับทุกคน เอามาปิ้งย่างเอากับข้าวมาทำเองก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ก็จะบอกว่าตรงนี้เขาก็มีขายเหมือนกันครับ กับข้าวมีหลายซุ้มนะครับเขาเรียกซุ้มนะมีหลายร้านนะนี่เห็นไหมโอเคทุกคนตอนนี้ก็นั่งมาพอสมควรแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านกันต่อเพราะว่าเดี๋ยวค่ำมันจะมืดนะเพราะว่าทางกลับบ้านมันไม่มีไฟนะทุกคน ทางกลับบ้านมันจะมีแต่ป่าสองข้างทางมีแต่ป่าน่ากลัวมากเราต้องเดินทางกลับแล้วทุกคนโอเควันนี้ก็มาถ่ายให้ดูบรรยากาศชิวๆเนาะทุกคนเนาะอืมโอเคเดินทางกันต่อทุกคน โอเคทุกคนลุยไปกันต่อเลยทุกคนไป ป่าร่มรื่นเย็นสบายมากทุกคน เดินทางกันต่อครับผม ผมจะพาทุกคนเดินทางไปไหว้พระกันต่อนะทุกคนนะ ไปลุยต่อไหว้พระกัน ถึงแล้วทุกคนวัด วัดอะไรสักอย่างนี่แหละ วัดสลาประสานสุขนะทุกคนบ้านนาเมืองว้าว ทุกคนลอดท้องช้างด้วยเออ ช้างใหญ่มากโอเคตอนนี้เข้ามาในวัดแล้วนะทุกคนเราจะไปไหว้พระกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสละประสานสุขนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปไหว้พระก่อนนะนี่ องค์พระนะครับผมอยู่ด้านบนนะครับผม ไปลุยกันเลยครับนี่มาถึงแล้วถอดรองเท้าด้วย ขึ้นไปเลยทริปนี้เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้ได้บุญเยอะๆนะทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ นี่ทุกคนเดี๋ยวมาไหว้พระกันก่อนเนาะ โอเคทุกคน เราจะพาขึ้นไป ด้านบนนะครับไปนมัสการไปไหว้พระองค์ใหญ่ นี่ด้านบนนู้นเลยทุกคนเห็นไหม นี่นี่ มีบันไดขึ้นไหมล่ะ พาเดินขึ้นไปเลยทุกคน อืม เดี๋ยวจะพาไปดูแพะเลยนะทุกคน โอ้ทุกคนก็ปิดประตูไว้อะ เดี๋ยวเดินไปดูด้านบนก่อน ปิดประตู ปิดประตูล็อกไว้ไม่รู้ว่าเปิดได้ไหมนะทุกคน ขึ้นมาแล้ว นี่ทุกคนเปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ล็อกไว้ทุกคนเปิดได้อยู่ทุกคน โอเค นี่ โอ้ องค์พระใหญ่สวยมากเลยทุกคน สวยมากเลยครับ ไปทุกคนเราจะพาเดินไปดูแพะดีกว่า ตรงด้านล่างมีฟาร์มแพะด้วยนะทุกคน ไปดูกันแล้วก็จะไปให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวไปเอากระเป๋าอยู่ใต้เบาะรถก่อนเนาะว้าว เย่ สุดยอดเดี๋ยวซื้ออาหารปลาด้วย ไปให้ปลาให้อาหารปลา ดีครับ ว้าวทุกคน นี่ทุกคนดู แพะ แพะใช่ไหมน่าจะเป็นแพะแล้วทุกคน โอ้ แพะน้อยจะกินถั่วเหรอ <laughs> แพะน้อยกินถั่วฝักยาว ห้ามลูบหัว <laughs> ทุกคนดู ที่เขาให้อาหาร แพะแพะแพะโอ้มันจะกระโดดด้วยทุกคน ห้ามลูบหัวนะ เอาเอา เอาเอา ใต้ เสียงร้อง ทุกคนมีตัวเล็กด้วย นี่เจ้าตัวเล็ก เอ้าตัวเล็กกระโดดสูงอย่างเลย
ตัวเล็กครับ ดีไหมดีไหม โอ้โห เฮงครับเฮงครับไปแล้ว เฮงเฮงเฮง ทำยังกันนะ
ต่อสู้กันด้วย <laughs> เดี๋ยวซื้ออาหารปลาก่อนนะซื้อขนมปัง
ยัง
เอาไปให้ปลาดีกว่า เอาห่อหนึ่งหยอดได้ใช่ไหมครับ นี่คุณก็จะเป็นตู้บริจาคมาหยอดตรงนี้นะยี่สิบบาท เรียบร้อยไปให้อาหารปลากันเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านนาเมืองนะทุกคน มาได้ มีแพะด้วยให้อาหารแพะได้ด้วยนะทุกคนนะ ว้าว เย้สุดยอด
โลกไง ไม่ต้องเหวี่ยงแรงก็ได้นะลูกเดี๋ยวเมื่อย
เออดูนกดูนกทุกคนโอ้สุดยอด มาให้อาหารปลากันโอ้ทุกคนมีปลาชะโดด้วยตัวโคตรใหญ่นี่ทุกคนปลาชะโดทุกคน จะกินไหม โอ้มีเต่าด้วยทุกคนเต่าเต่า โยนไปไกลๆ ทีละหกแผ่น ว้าวเย่ตัวโคตรใหญ่ โอ้ตัวใหญ่มาก ให้แบบดาวกระจาย เอาให้นกบ้างนะให้นกบ้างเนาะ มาแล้วทุกคน เฮ้อ ให้แต่ปลาเดี๋ยวนกน้อยใจ ให้นกบ้าง อุ้ยทุกคนเต่าเต่า วิมันลอยคออยู่ในน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอาหารก่อนเราเอาอาหารก่อนเจ้าเต่าไปไป ไม่ทัน ไม่ทันเอาเอา นี่ไงเต่ามาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันว่ายมาแล้ว เอาไม่ทันปลาโอ้เจ้าเต่าจะช้าเกินไปซะแล้ว ปิ้วเอาให้นกอีกหนึ่งแผ่น ปิ้ว เย่หมดแล้วเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถนี่น่าจะเป็นพระอุโบสถหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ เย็ดเข้ามาแล้วทุกคน เย่ สุดยอดมาก อืม สวยงาม ไปครับทุกคนออกเดินทางกลับบ้านกันต่อครับทุกคนไป ลอดท้องช้างขากลับ ลืมถ่ายปิดคลิปทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม